หลังจากกระแสดีเกิน นั้นก็ต้องซื้อมารีวิวสักหน่อย กับ DX Tegasword นั่นเอง ไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากได้ส่วนตัวนั่นแหละ ครั้งที่แล้วเราก็ได้รีวิวไอ้เจ้าตัวแหวนของไรออนและเทราโนและซอฟไปแล้วเนาะ ก็แบบนะ ขอเช็คก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นกล่องของเทกาซอสเนาะ ด้านข้าง ด้านหลัง เขาจะบอกว่าเอาแหวนของบูมบูมเจอร์กับคิงโอเจอร์เล่นได้ แต่ผมไม่มีไงเออ แล้วก็ข้างๆเป็นโกจูวูฟด้านบนก็เขาจะบอกว่าเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นเทกาซอส เป็นถุงมือนั่นแหละเออ นั้นไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไง เราได้แกะกล่องเทกาซอสออกมาจากกล่องแล้ว เย้ นั้นไปดู detail คร่าวๆก่อนเล่นแล้วกันนะ
響かせろ譲れない勝てない衝動を今だここだ勝利のコンポネントこれだんだん世界ナンバーワン指輪の光が示すべアッパーカップでナンバーワン誇り世界はぐれ者よ
นั้นมาเข้าสู่วิธีเล่นเทกาซอสกันเลย บอกว่าโคตรใหญ่เทกาซอสเนี่ย ปัญหาคือมือตรงนี้จะยากอยู่นิดนึงนะครับ มือข้างนิ้วโป้งเนาะ อ่ะ สวิตช์อยู่นี่ลำโพงอยู่นี่ อ่ะ โอเค มีเสียงเทกาซอสผมขออนุญาตขยับแป๊บนึงนะครับ มันแคบ อ่ะ แล้วก็ เสียงพูดที่หนึ่ง เสียงที่สอง นัมเบอร์วัน เป็นนัมเบอร์วัน เออ โอเค เขาจะมีด้วยกันสามเสียงเนาะ อ่ะ ถ้าเราไม่ใส่แหวนเราตบได้เลยไหม ตบได้ครับ โอเค นั้นไปเล่นเป็นโกจูวูฟกันก่อนเลย เฮนเกส แล้วก็จะกลายเป็นโกจูวูฟถ้าเราแปลงร่างแล้วสามารถตบได้ไหมตบได้ครับ โอเคตบได้ แล้วก็ถ้าเรากดตรงนี้จะเป็นการเสียงฟันเนาะ ที่จริงมันมีเซ็นเซอร์แหละเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดนะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็มาลองเล่นแหวนหุ่นยนต์นี่กัน โอเค กดค้างเป็นท่าไม่ตายครับ เราลืมให้ดูท่าไม่ตายตัวนี้เนาะนั้นไปดูท่าไม่ตายกัน นั้นเราลองมาเล่นแหวน เซตหนึ่งเนาะที่เราได้มาจากดรีมทอยเนาะ เคยรีวิวไปแล้วล่ะแต่ตอนนั้นยังไม่มีเทคซอสไง อ่ะ สีน้ำเงินนะเสียงจะเปลี่ยนนะ เป็นสิงโตเนาะ กดค้าง วิธีเอาออกดึงง่ายๆเลยมาเทราโนกันเฮดเกส ทำไมตายอ่ะ โอเค งั้นเรามาทำให้เขาเป็นเทกาซอสกันเลย มาทำให้เขาเป็นเทกาซอสกัน จำนะมันต้องเอานี่ลงใช่ไหม ก็กลายเป็นเทกาซอสไปแล้วใช่ไหม อันนี้เรากระแทก ทำไมใต้เขาจะจับอย่างนี้เนาะถ้าผมจะไม่ผิดเนาะ ถ้าไม่ตายก็อย่างนี้ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ แต่เราจะมาเล่น ไม่คลิปมันไม่ได้สั้นอย่างนี้แน่ๆ เราจะเอา เทกาซอสมาเล่นกับ เราจะเอามาเล่นกับ DX Robo Universe อย่างที่บอกมันเล่นได้เนาะนั้นเราก็ วิธีเล่นคือเล่นยังไงไปดู วิธีเล่นกับเทกาซอสนะ ให้เราดึงแขนนี่ออกมา เนี่ย ให้เราใช้แค่แขนนะครับหุ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะแขนเทกาซอสมันเล่นไม่ได้เนาะ โอเค แล้วก็ไอ้นี่นะ เทกาซอส ให้เราดึงแขนออกนะครับ แล้วก็เอาไว้ ข้างหลังนี้นะครับเอาไว้นะ ครับนะครับท่านผู้ชม เสร็จแล้ว และนี่คือ detail ของ DX Robo Universe ผสมกับเทกาซอสหรือไดจูจินนั่นเอง เย้ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็ เนี่ยแขนเขาต้องเอาไว้ข้างหลังเพราะมีที่เก็บของเขาให้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนเป็นรวมการใช้พลังเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าในซีรีส์จะมีหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เนาะนั้นไปดู detail ของเทกาซอส แล้วก็ ไอตัวแขนนี้กันเลย แล้วก็แล้วเราเอาแหวน3แหวนเนี่ยเล่นกับตรงหัวด้วยนะ แล้วค่อยเล่นตอนท้ายนะครับเดี๋ยวไปดู detail กันก่อนเนาะ
プライドを解放せよ解放せよ葛藤も矛盾も虐待も不条理もいつかいつは乗り越えてみせるから。うちならっての歴史へ。
そこだ、胸を張り出しましょう。
君は君しかいないんだから。駆け出してけナンバーワン戦隊ゴチュウジャー。
งั้นเรา เอ้ย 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 มาเอาแหวนพวกนี้เล่นที่หัวกัน อ่ะ ถอดหัวออกมา เริ่มที่โกจูวูฟนะ โอเค ให้เราใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้อะเนาะ ก็จบกันไปแล้วกับการรีวิว DX Tiger Sword นั่นเอง เย้ จากเรื่องขบวนการนัมเบอร์วันเซนไตโกจูเจอร์นั่นเอง สองแหวนกับหุ่นยนต์นั้นรีวิวไปแล้วนะ ไปดูกันได้นะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
君が君を疑ったら誰が信じるの？サバイバルなウィナーご褒美あげたいな。願いと私とのエンゲージ。信じるものがナンバーワン。マウントカウントでいただき。